สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ ครูชื่อนางสาว Phanumat Hamwiphat ค่ะชื่อเล่นชื่อครูแป้นนะคะ ในภาคเรียนที่สองนี้ครูแป้นก็จะมาเป็นครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ค่ะ และวันนี้นะคะครูแป้นก็มีคลิปวิดีโอสาระความรู้สนุกๆมาฝากนักเรียนค่ะ นักเรียนอยากทราบไหมคะว่าเป็นวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้านักเรียนอยากทราบแล้วนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูออฟแคทริยานะคะ แล้ววันนี้คุณครูออฟก็อยู่กับทอดค่ะ อ้าว ทอดหายไปไหนแล้วคะเนี่ย โอ้โห ถึงเวลานัดแล้วด้วยอ่ะ เอ๊ะ นักเรียนเห็นทอดหรือเปล่าคะ
จ๊ะเอ๋อยู่นี่ไงครับ สวัสดีครับคุณครูอ๊อฟสวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะทอดหืม ดีนะเนี่ยที่มาทันเวลาเนี่ย วันนี้คุณครูออฟจะพานักเรียนแล้วก็ทอดย้อนอดีตไปเที่ยวในที่แห่งหนึ่งกันค่ะ
ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้นทอดชอบไปเที่ยวครับ
ก่อนจะออกเดินทางกันนะคะ คุณครูออฟมีคำถามค่ะว่า นักเรียนกับทอดทราบไหมคะว่ามนุษย์สมัยก่อนเนี่ยเขามีสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้างคะ แล้วสิ่งของเครื่องใช้เหล่านั้นทำมาจากอะไรเอ่ย ทอดทราบไหมคะ
เฮ้ ทอดนึกไม่ออกอะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกันนะคะ นักเรียนกับทอดพร้อมออกเดินทางกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โอ้โห
นักเรียนทราบไหมคะว่านี่เรียกว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ บ้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ นักเรียนกับทอดเจอสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้างเอ่ย
ทอดเจอ อืมนั่นครับนั่นครับหม้อครับ
นักเรียนกับทอดทราบไหมคะว่าสิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้เนี่ยทำมาจากอะไร
ทอดไม่แน่ใจเลยอะครับ
เอะแล้วนอกจากสิ่งของเครื่องใช้ที่เราเห็นแล้วเนี่ยยังมีสิ่งของเครื่องใช้อื่นอีกไหมคะที่มนุษย์สมัยก่อนใช้กัน และทำมาจากอะไร เดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบด้วยกันดีไหมคะ
ดีครับดีครับ
คุณครูออฟจะมีเรื่องราวสนุกๆมาให้นักเรียนแล้วก็ทอดได้อ่านเพื่อหาคำตอบกันค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะ เรามาอ่านชื่อเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องที่หนึ่ง วัตถุและวัสดุ ในเรื่องนี้เนี่ยนักเรียนกับทอสจะได้เรียนเกี่ยวกับวัตถุและชนิดของวัสดุผ่านการอ่านเรื่องราวค่ะ
ฮะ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  วะวะวะวัดวัตถุ อะไรนะครับคุณครู
วัตถุและวัสดุค่ะทอสก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ คุณครูมีคำถามมาให้นักเรียนกับทอสลองคิดและลองตอบกันดูค่ะ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ นักเรียนอาจจะกดพักหรือ pause วิดีโอเพื่ออ่านและตอบคำถามค่ะ เมื่อตอบคำถามกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด play หรือเล่นต่อได้เลยค่ะ นักเรียนกับทอสพร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปลองตอบคำถามกันดูค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า วัตถุคืออะไรคะ ติ๊กตอก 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 คำถามข้อที่สองค่ะ ถามว่า วัสดุคืออะไรเอ่ย และคำถามข้อที่สามค่ะ ถามว่า วัสดุใดบ้างที่ใช้ทำบ้านคะ นักเรียนกับทอสนะคะ จะลองเก็บคำตอบนี้เอาไว้ก่อนค่ะ และเดี๋ยวหลังจากเราอ่านเรื่องราวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาตอบคำถามนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ
ในเรื่องที่เราจะได้อ่านเพื่อหาคำตอบนี้นะคะ จะมีคำสำคัญอยู่สองคำด้วยกันค่ะ นั่นก็คือคำนี้ค่ะ คำแรกอ่านว่า วัตถุ ภาษาอังกฤษ อ่านว่า object เอ๊ะ แล้วอีกคำหนึ่งล่ะคะ มีใครอ่านได้ไหมคะ
อ๋อ คำเนี้ยคล้ายๆกับคำว่าวัตถุเมื่อกี้นี้เลย แต่ว่าต่างกันตรงมีสอเสือกับดอเด็ก แล้วก็มีสระอุด้วยครับ อ่านว่าวัสดุครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษอะเฮ้ ทอดไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายังไงอะครับ
งั้นเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ วัสดุ ทอดอ่านได้ถูกต้องแล้วค่ะ ส่วนคำว่าวัสดุ ภาษาอังกฤษอ่านว่า material
อ๋อ วัสดุ material หูยทอดอยากรู้แล้วล่ะครับ ว่าวัตถุกับวัสดุหมายความว่ายังไง แล้วก็ต่างกันยังไง
นั่นน่ะสิคะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งในเรื่องที่นักเรียนจะได้อ่านเพื่อหาคำตอบเนี่ย จะมีคำสำคัญสองคำนี้อยู่ด้วยค่ะ เมื่ออ่านจบแล้วนักเรียนกับทอสก็จะทราบความหมายของคำว่าวัตถุและวัสดุค่ะ
เย้
ในเรื่องที่หนึ่ง วัตถุและวัสดุ จะมีเนื้อเรื่องให้นักเรียนกับทอได้อ่านทั้งหมด สาม ย่อหน้าด้วยกันนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะกดพักหรือ pause เพื่ออ่านเองค่ะ เมื่ออ่านจบแล้วก็กด play หรือเล่นต่อได้นะคะ หรือว่านักเรียนอาจจะอ่านแล้วก็ตอบคำถามไปพร้อมๆกันกับทอดได้ตอนนี้เลยค่ะ
ไปอ่านด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่ง วัตถุและวัสดุ นานมาแล้ว เชื่อกันว่า คนอาศัยอยู่ในถ้ำ สวมเสื้อผ้าที่ทำจากหนังสัตว์ ออกล่าสัตว์มาเป็นอาหาร โดยอาจใช้มีดหรือหอกที่ทำขึ้นจากหินเพื่อล่าสัตว์
เอ๊ะ เนื้อเรื่องในย่อหน้าที่หนึ่งเนี่ย กล่าวถึงอะไรคะนักเรียน ทอตอบได้ไหมคะ
ถ้าตอบได้ครับคุณครูมนุษย์สมัยก่อนน่ะอาศัยอยู่ในถ้ำครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วมนุษย์สมัยก่อนเนี่ยมีสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้างคะ ทอตอบว่ายังไงคะ
เสื้อผ้า มีด หรือว่าหอกครับ
แล้วสิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้เนี่ยทำมาจากอะไรเอ่ย
เสื้อผ้าทำจากหนังสัตว์ มีดหรือว่าหอกเนี่ยทำจากหินครับ
เก่งมากเลยค่ะ เราไปอ่านกันต่อเลยนะคะ
ต่อมา คนรู้จักทำบ้านจากไม้ และทำสิ่งของต่างๆจากวัสดุ เช่น ทำหม้อจากดิน ทำมีดจากโลหะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิต ทุกวันนี้ นอกจากไม้แล้ว อิฐก็นำมาทำเป็นบ้านได้เช่นกัน
โอ้โห นักเรียนกับทอดอ่านได้เก่งมากเลยค่ะ จากในเรื่องที่อ่านเนี่ย ต่อมาบ้านของมนุษย์ทำจากอะไรคะ ทอดตอบว่ายังไงคะ
ทำจากไม้ครับ
เอ๊ะ แล้วนอกจากไม้แล้วเนี่ย มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
อ๋อ มีทำจากอิฐด้วยครับ
อืม จากในเรื่องที่อ่านเนี่ย มนุษย์ทำสิ่งของใดบ้างคะ แล้วทำสิ่งของนั้นจากวัสดุอะไรเอ่ย
มนุษย์ทำหม้อจากวัสดุคือดินครับ แล้วก็ทำมีดจากวัสดุที่ชื่อว่าโลหะครับ
เก่งมากเลยค่ะทอด เอ๊ะ แล้วนักเรียนกับทอดเจอคำตอบหรือยังคะว่าวัตถุและวัสดุหมายถึงอะไร
หอย ยังไม่เจอเลยอะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปอ่านกันต่อเลยนะคะ
สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น เสื้อผ้า หม้อ หอก มีด บ้าน เป็นวัตถุ วัตถุทำจากวัสดุต่างๆ เช่น หนังสัตว์ หิน อิฐ ไม้ ดิน โลหะ โอ้ คุณครูอ๊อฟครับ ทอดเจอคำตอบแล้วครับ
นักเรียนล่ะคะ เจอคำตอบกันหรือยังคะ ว่าวัตถุคืออะไร ทอเจอคำตอบว่ายังไงคะ
วัตถุคือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆครับ
เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนลองยกตัวอย่างสิ่งที่เป็นวัตถุให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไหนทอลองยกตัวอย่างสิคะ ดูซิว่าจะเหมือนกับที่เพื่อนๆตอบหรือเปล่า
เสื้อผ้า หม้อ หอก มีด บ้านครับ
อืม แล้ววัสดุคืออะไรคะ ทอตอบได้หรือยังคะ
ถ้าตอบได้ครับคุณครู วัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุต่างๆครับ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย เอ๊ะ ไหนลองยกตัวอย่างสิ่งที่เป็นวัสดุให้ฟังหน่อยสิคะ
สิ่งที่เป็นวัสดุเช่น ไม้ ดิน โลหะ อิฐครับ
เยี่ยมเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีหนังสัตว์และหินอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนกับทอดก็ทราบความหมายของคำว่าวัตถุและวัสดุกันแล้วนะคะ
ครับ แต่เอ๊ะท้อสงสัยจังเลยครับคุณครูว่าโลหะเนี่ยเป็นยังไงอะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะคะ นักเรียนสงสัยเหมือนกับทอดหรือเปล่าคะ นักเรียนกับทอดลองสังเกตลักษณะของวัตถุเหล่านี้ดูนะคะ มีสิ่งใดที่เหมือนกันบ้างคะ
โห ที่ท้อสังเกตแล้วพบว่ามันเหมือนกันนะครับ คือมันเงาเงาวาววาวอะครับ
ทอดช่างสังเกตมากเลยค่ะ ผิวมันวาวเนี่ยก็เป็นลักษณะหนึ่งของโลหะนะคะ นักเรียนอาจจะลองสำรวจวัตถุต่างๆรอบตัวค่ะ แล้วลองสังเกตดูสิคะว่ามีวัตถุชิ้นใดบ้างที่มีลักษณะมันวาว แล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำกิจกรรมเพื่อรู้จักกับโลหะ รวมถึงวัสดุชนิดอื่นๆกันมากขึ้นในกิจกรรมต่อๆไปนะคะ สรุปแล้วเนี่ยจากเรื่องที่ได้อ่านไป นักเรียนกับทอดสรุปได้ว่าอะไรบ้างคะ ทอดล่ะคะสรุปได้ว่ายังไงบ้าง
มนุษย์ใช้สิ่งของมากมายเลยครับ สิ่งของต่างๆนั้นน่ะเป็นวัตถุ ซึ่งวัตถุทำจากวัสดุต่างๆครับ
สรุปได้ถูกต้องเลยค่ะทอดคราวนี้เนี่ยเรามาลองตอบคำถามกันอีกครั้งนะคะเป็นคำถามที่คุณครูถามเอาไว้ก่อนที่จะอ่านเรื่องราวแล้วนักเรียนกับทอดลองเปรียบเทียบคำตอบของตัวเองด้วยนะคะว่าแตกต่างไปจากเดิมไหม คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า วัตถุคืออะไรคะ ทอดตอบว่ายังไงคะ
วัตถุคือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆครับ
เยี่ยมเลยค่ะคำถามข้อที่สองถามว่า วัสดุคืออะไรเอ่ย
วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาใช้ทำเป็นวัตถุต่างๆครับ
เก่งมากค่ะแล้วคำถามข้อที่สามค่ะถามว่าวัสดุใดบ้างที่ใช้ทำบ้านคะ ทอตอบได้ไหมคะ
ท้อตอบได้ครับ ง่ายมากเลยอ่ะ เพราะว่าเพิ่งอ่านจากในเรื่องเองครับ วัสดุที่ใช้ทำบ้านได้ก็มี ไม้ แล้วก็อิฐครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะตอนนี้นะคะนักเรียนกับทอสก็คงจะพบคำตอบกันแล้วนะคะว่ามนุษย์สมัยก่อนเนี่ยมีสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้าง แล้วสิ่งของเครื่องใช้เหล่านั้นทำมาจากอะไร ทอสตอบได้หรือยังคะ
คราวนี้ท้อตอบได้แล้วครับ ว่ามนุษย์สมัยก่อนเนี่ยมีวัตถุหรือสิ่งของเครื่องใช้หลายอย่างเลยครับ เช่น เสื้อผ้าที่ทำจากวัสดุคือหนังสัตว์ มีดหรือหอกที่ทำจากวัสดุคือหิน แล้วก็หม้อที่ทำจากวัสดุคือดินครับ
โอ้โห วันนี้เนี่ยนักเรียนกับท็อตเก่งมากเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นักเรียนกับท็อตนะคะอาจจะลองกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ค่ะโดยดาวน์โหลดแบบบันทึกรู้หรือยังไปลองตอบคำถามกันดูนะคะและลองฝึกเขียนคำว่าวัตถุและวัสดุกันดูค่ะ
ว้าว เดี๋ยววันเนี้ยท้อจะกลับไปทบทวนด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะทอสวันนี้นะคะเราก็ได้รู้ความหมายของคำว่าวัตถุและวัสดุกันไปแล้วนะคะเอะแล้วจากเรื่องที่ได้อ่านเนี่ยนักเรียนกับทอสยังรู้จักวัตถุใดอีกบ้างคะ
โอ้โห เยอะแยะเลยครับคุณครับ กระเป๋านักเรียน ดินสอ อืม หนังสือครับ
เก่งมากเลยค่ะแล้ววัสดุล่ะคะนักเรียนรู้จักวัสดุใดอีกบ้าง เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะไปทำกิจกรรมเพื่อหาคำตอบกันค่ะว่า ชนิดของวัสดุมีอะไรบ้าง
หุยอยากทำกิจกรรมต่อไปจังเลยครับ
แล้วมาสนุกด้วยกันในกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณครูกับท็อตขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย